สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ผม Necross และสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปสปอยสกิลตัวละครใหม่ และก็เป็นช่วงรายการทำคลิปหากินง่ายอีกแล้ว เอออาตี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 เห็นไหมทำ intro ให้ด้วย โอ้ยกูเศร้า เศร้าเหลือเกิน อ่ะโอเค ยังไงก็ต้องขอบคุณช่อง B List to to Shop ด้วย โอ้ย ขอโทษ I'm so sorry bro I'm so sorry I can't list your name I'm so sorry โอเค เอาละฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว Necross จะพาคุณผู้ชมมาดูตัวละครใหม่ที่จะเข้าน่าจะตัวต่อไปเลยแหละ เออ ก็คือมัลโก้นั่นเองนะครับ เจ้าหัวสับปะรดของเรานั่นเองนะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยว Necross ขอกดไลค์ก่อน ปิ้งปอง เห็นไหม Necross ยังกดไลค์ให้คนอื่นเลย แล้วคุณผู้ชมอ่ะจะกดไลค์ให้ Necross ไหมอ่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะ ขอบคุณครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์สกิลกันเลยนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้มีสกิลอะไรกันบ้างนะ มาเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับปึ๊บ นี่ฮะ อันนี้คือสกิล ultimate ใหญ่ โอ้โห เปิดมาใช้ท่าใหญ่เลยฮะ oh my god นี่มันตีนทะลุฟ้า โอ้โห บึ้ม เกินไปแล้ว เออ เกินไปฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันมันเร็วไปนะ เออ ถือว่าเร็วดีฮะ อ่ะ ก็ดีแหละ มันเร็วนะไหนดูซิ ultimate โจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่เลยผลักไปฮะ หลังจากนั้นก็บินตามไปโฉบ โอ้โห เตะก้านคอลงไปที่เกาะมารีนฟอร์ดแล้วก็ดังตุ้มฮะ อ่า ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเท่เลยแหละ เออ แล้วก็สกิลเสริมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขากดสกิลเสริมรัวๆเลยนะ คุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ยว่าเขากดสกิลเสริมรัวๆเลย เดี๋ยว Necross จะให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับช็อตนี้นะครับ กดจิ้มจิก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 เลยนะฮะ โอ้โห แบบรวดเร็วมากฮะ ตอนเนี้ยคือตรงนี้นะครับเขาจะกดสกิลเร็วมากๆเลยนะ อาจจะมองกันไม่ทัน เฮ้ย แล้วก็มีสกิลคล้ายๆกับรุจิด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็น ultimate ครับ อืม สามารถแปลงร่างแล้วก็ไม่แปลงร่างได้ด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของกึ่งโซออนใช่ไหมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Necross จำไม่ได้อะถ้าคุณผู้ชมจำได้ฝากรบกวนคอมเมนต์บอก Necross ไว้หน่อยนะครับ มาเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เขากดสกิล ultimate แล้วนะ เออ เมื่อกี้แบบโหมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะ อันนี้เขาตีบอสนะครับเขาตีบอสอยู่ โอเค มาเดี๋ยว Necross ขอรีไปตรงที่เขาโจมตีเลย อ่านี่มาแล้วฮะ อันนี้คือรูปแบบของสกิลที่หนึ่งนะ อ่ะ มาแล้วนะ อันนี้กดสกิลหนึ่งแล้วนะ กดสกิลหนึ่งตีปึ๊บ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 แล้วก็สกิลที่หนึ่งขั้นที่สองแบบรัวๆหรอ โอ้โห ดู damage ดิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหกแสน เฮ้ยทำไม damage มันดูแรงจังวะ เออ อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟ test นะครับ เขาน่าจะเล่นในเซิร์ฟ test กันก่อนเนาะ เรามาดูกันต่อเลยครับ นี่ฮะสกิลรัวๆฮะ แล้วก็สกิลที่สองครับ สกิลที่สองรู้สึกว่าจะพุ่งไปนะครับ เออ เนี่ยเนี่ยพุ่งหาศัตรูด้วยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ สกิลที่หนึ่งนี่แล้วก็สกิลที่หนึ่งขั้นที่สองรัวๆ จากนั้นก็สกิลที่สองแล้วก็สกิลที่สองขั้นที่สองครับ แล้วก็กดสกิลเสริมนะครับ รู้สึกว่าตัวละครมัลโก้หัวสับปะรดของเรานะครับ สกิลของเขาเนี่ยน่าจะมีแอนิเมชันนานนะ สังเกตดูจากคนนี้นะครับเขากดสกิลรัวๆเลยนะแอนิเมชันน่าจะนานมากๆเลยแหละ อ่ะโอเค ดูกันต่อฮะ แล้วก็อันนี้อะไรอะ ฮิวเลือดเหรอ ใช่ไหมสกิลเสริมฮิวเลือดใช่ไหมอะ เดี๋ยวเราดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ชึบเนี่ย แล้วก็เป็น super armor ด้วยนะครับ เออฮิวเลือดด้วยนะ อันนี้โกงเอาเรื่องอยู่นะ ฮิวเลือดง่ายกว่าอีวานคอปอีก อุ้ยไม่เอาไม่พูดถึงอีวานคอป นี่ไงฮิวเลือดอีกแล้วฮะ แล้วก็สังเกตเมื่อกี้รู้สึกว่า skill เขาจะเอ่อยกเลิก cooldown ด้วยนะ ใช่ไหมเอ่ย อันนี้ฮิวเลือดรอบแรกครับ สิบห้า วิ แล้วก็เดี๋ยวเอ้า จาก สิบห้า วิแล้วก็คือ reset หมดเลย อันนี้ สิบห้า วินะ ชึบเขากดอะไร เขากด skill สอง แล้วก็ skill ของเขาก็ยกเลิก cooldown เลยนะ เฮ้ย อันนี้โกงเอาเรื่องมากๆเลยนะ อีกรอบฮะ นี่ครับฮิวเลือดมา ห้าหมื่น แล้วก็โจมตีแต๊ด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 ตึงแล้วก็ skill อีกรอบฮะ อ่ะ อันนี้ก็ฮิวเลือดได้โกงแหละ เออ ค่อนข้างโกงเลย แต่ว่าเงื่อนไขในการฮิวเลือดในส่วนของตรงนี้นะครับ คิดว่าใน พี วี อี เนี่ยน่าจะฮิวเลือดได้ง่ายนะครับ ส่วนใน พี วี พี เนี่ยอาจจะฮิวไม่ได้รัวขนาดนี้นะ แต่ถ้าหากฮิวรัวขนาดนี้นะ อันนี้โกงนะ โกงแบบโกงโคตรๆเลยแหละ เออ มาดูต่อฮะ อันนี้ก็จะเป็น skill ultimate ครับ นี่ไง oh my god เดี๋ยว ultimate ก็ฮิวเลือดเหรอ เออ ultimate ก็ฮิวเลือดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เกินไปจริงๆนะ ขออีกหนึ่งรอบนะ อันนี้เนครอสขอกอแบบดูแบบชัดๆหน่อย skill ของเขาค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยแหละ ultimate ชิงฮิวเลือดมา หนึ่งแสนแล้วก็โจมตีครับ เออ skill ของเขาแอนิเมชันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยแหละ อ่ะแล้วก็ skill สอง skill หนึ่งไปฮะ skill หนึ่งนี่เป็นการโฉบนะฮะ บินโฉบแล้วก็ skill ที่สองเฮ้ยเดี๋ยวดิ skill ultimate ได้อีกแล้วเหรอ ฮะ แป๊บหนึ่งโอเคแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ cooldown สามสิบวิกด skill ที่สองอ๋อ อันนี้เขาจะใช้ skill ของตัวอ่าเขาเรียกว่าอีวานคอปนั่นเองนะครับอีวานคอปตัวละครตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นสาย support เพื่อนมากกว่านะครับนะประมาณนี้ นี่ก็ skill รัวๆไปเลยโอ้โหเขารัวมากเลยนะ skill เขาอะแล้วก็ฮิวเลือดแล้วก็รัวๆแบบตัวละครตัวนี้มันเอาเรื่องจัดนะเออต้องสุ่มแล้วแหละมามาย้อมใจเนครอสหน่อยฮะไหนๆอีวานคอปก็ไม่โอเคแล้วตัวละครฟินิกซ์อมตะมันโก้ต้องมาแบบจัดเต็มนะฮะโอ้โหดูดิ skill เขาโกงมากเลยแหละอันนี้ตีบอสกิลนะเขาตีรัวๆเลยแหละเออเอาเรื่องมากๆเลยนะครับอันนี้แค่เห็น skill เบื้องต้นนะเนครอสคิดว่าอ่าตัวละครตัวนี้นะครับเอาไป tier สูงสุดเลยแล้วกันนะ <laughs> ด้วยความเล่นผิวแล้วก็มี super armor ด้วยสังเกตดูฮะ เอออ้าวหมดแล้วฮะโอเคฮะประมาณนี้อ่าขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับอ่าช่องอ่าบิลิซิตูนะฮะเออโอเคนะขอบคุณมากๆฮะ <laughs> ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่เนครอสมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะและก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่จะเข้ามาถัดไปจากตู้อีวานคอปนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้วันนะครับแล้วก็โปสเตอร์เนี่ยได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเนครอสพาไปดูโปสเตอร์กันครับซึ่งโปสเตอร์นะครับก็จะอยู่ในกลุ่ม Facebook นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเข้าเนี่ยก็แวะเข้ามาได้นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะโอเคโปสเตอร์อยู่ไหนเอ่ยอ่าน่าจะอยู่ด้านล่างๆนิดนึงครับอืมอ่าเจอแล้วนี่ฮะ นี่ครับคิดว่าน่าจะเป็นโปสเตอร์เอ่ออย่างเป็นทางการหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเขาทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนมากๆเลยแหละสำหรับโปสเตอร์ตรงนี้นะครับอืมเนคอสมองว่าน่าจะใช่แหละ เออ ต้องตัวต่อไปแล้วนะ แล้วก็ไอตัวละครตัวนี้ skill ออกมาเยอะมากๆเลย อ่า แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกอย่างเช่นอาคาอินุกับ S นะครับที่โผล่มา ซึ่ง S ตัวนี้จะเป็น S อีกหนึ่งรูปแบบนะครับผมไม่ใช่ S ตัวเดิมนะ แล้วก็อาคาอินุตัวเนี้ยอันนี้เนคอสก็เดี๋ยวรอ skill กันอีกทีนึงแล้วกัน ซึ่งถ้าเป็นไปได้อะเนคอสจะรอคลิปที่มันเป็นประมาณนี้เลยฮะ มันจะมี skill ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะ ซึ่งถ้า skill มันโผล่มาแบบวิบวิบแวมแวมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเนคอสยังไม่ค่อยอยากทำคลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวคนดูเนี่ยดูไม่ค่อยออกดูไม่ค่อยชัดนั่นเองนะครับ ดูอย่างตัวนี้สิ เห็นไหมมันก็ตัวเนี้ยคุณผู้ชมเห็นชัดแจ๋วเลย skill ของมันน่ะ เนี่ยดูหัวนี่คือ skill ultimate cutscene นะครับโฉบมาเตะเข้าที่ท้ายทอยลงไปที่พื้นดินมารินฟอร์ดฮะ เนี่ย เออเห็นไหมแล้วก็ skill ปกติคุณผู้ชมก็เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนแหละ เนี่ยอันเนี้ย skill เนี่ยเนคอสมองว่าเป็น skill เสริมนะครับ ซึ่ง skill เสริมตรงนี้ก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ heal เลือดด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูไปในตัวเลยนั่นเองนะ ultimate ก็ heal เลือดฮะ เออ เอาเรื่องมากๆเลยแหละ เนคอสไม่แน่ใจนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมาอารมณ์เดียวกับคิสรุหรือเปล่า แบบโอ้โห บวก combo นัวๆไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ กด skill ไป กดให้มันรัวๆ กดให้มันนัวๆไปอะไรประมาณนี้เนาะ แน่นอนฮะคุณผู้ชมหลายๆคนน่ะชอบตัวละครแนวนั้นอยู่แล้วใช่ไหมมันกด skill มันดีฮะ เออ ไม่ต้องกะจังหวะอะไรยากมากมาย เล่นแบบโอ้โหมันมากๆเลยฮะสำหรับในส่วนของตัวละครที่มี skill combo เยอะๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าอีวานคอปอันนี้ก็เนคอสไม่อยากพูดถึงมันเนาะอีวานคอปก็เป็นตัวเสริมดีๆนี่แหละ อ่ะเห็นไหมเนี่ยเอามาเสริมให้กับตัวมันโก้โอ้โห แล้วก็ skill รัวๆเลยเขา reset skill ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะ reset ด้วยแหละ เนี่ย ultimate ฟริง เข้าไปโจมตีแบบนัวๆรัวๆเลยนะฮะ โกงแหละ เออ ตัวละครตัวนี้โกงมากๆเลยนั่นเองนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปเนคอสก็รบกวนคุณผู้ชมทิ้งคำถามไว้สักหน่อยนะฮะว่าคุณผู้ชมคิดยังไงกับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับเนคอสเนี่ยว้าวเลยฮะตัวนี้นะเออสำหรับคุณผู้ชมเนคอสไม่รู้นะฮะเนคอสก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมคิดยังไง ถ้าคุณผู้ชมคิดยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยนะฮะและสำหรับคลิปนี้เนคอสก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผมมาครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวแถมให้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็น S นั่นเองนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมให้เห็นไหมเอ่ยดู skill ฮะ oh my god บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้กินระยะ skill วงกว้างมากๆเลย เนี่ยเห็นแดงๆนี่ skill ทั้งนั้นเลยนะเอออันนี้โอ้โหโคตรโกงโคตรเกรียนเลยฮะอันนี้เป็น skill หมัดเพลิงแล้วก็ต่อยออกไปแล้วยังอยู่ด้วยนะฮะคือหมัดเพลิงอยู่นานด้วยแหละเออแล้วก็ นี่มัน skill ขี่ไฟอะไรเนี่ย S หรือ Ghost Rider ฮะถามจริงเออเอาเรื่องมากๆเลยและดู skill ครับอือหือ อันนี้ภาพอาจจะแตกๆหน่อยนะฮะอ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> โอเคเนี่ยมีแถมให้แค่นี้แหละไปละ